เมื่อหนุ่มน้อยวัย 13 มีสมองแบบ AI ประมวลผลไวยิ่งกว่า Chat-GPT สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอย ขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel และสำหรับหนังที่ผมจะมาสปอยกันในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า Daryl Daryl หนุ่มน้อยสมองจักรกล และเขาจะใช้พลังของเขาไปทำอะไรบ้าง ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลย เริ่มเรื่องมาเรามาอยู่กันกลางป่าลึกเฮียด็อกเตอร์คนนี้กำลังพาหนุ่มน้อยแดริลหนีออกจากฐานทัพของทหาร เพราะว่าหนุ่มน้อยคนนี้เขาไม่ใช่เด็กธรรมดา เพราะเขาถูกสร้างขึ้นในห้องแลบของกองทัพ แถมมีสมองแบบ AI ด็อกเตอร์หนีเข้ามาในป่าลึกก็แอบปล่อยหนุ่มน้อยแดริลออกกลางทาง แล้วเขาก็ขับรถล่อฮอมาคนเดียว สุดท้ายด็อกเตอร์ก็พลาดขับรถแหกโค้งตกลงไปตายอย่างเขียด ตอนนั้นเองก็มีชาวบ้านที่มาหาของป่า ได้ยินเสียงดังก็เลยวิ่งลงมาดู แล้วก็บังเอิญได้เจอกับหนุ่มน้อยแดริลทั้งคู่ก็นึกว่าไอ้หนุ่มน้อยคนนี้มันหลงป่า ก็เลยช่วยเหลือกลับไปที่เมือง จากนั้นลุงป้าก็พาแดริลไปฝากไว้ที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า แถมยังดูเหมือนว่าตอนนี้ความทรงจำบางส่วนของแดริลก็หายไป แต่ดูเหมือนร่างกายของเขาจะไม่เป็นไร โดยเฉพาะความจำที่ดูเหมือนจะผิดแปลกจากมนุษย์ หมอตรวจสายตาให้อ่านตัวหนังสือบนกระดาน น้องแดริลมองแวบเดียวก็จำได้หมดทุกตัวหมองงไปเลยมึง จากนั้นแดริลก็ได้พบกับดอนนี่ เจ้าหน้าที่ที่ศูนย์ดูแลเด็กนี้ บอกว่าเขาอาจจะต้องพักอยู่ที่นี่จนกว่าจะเจอพ่อแม่ที่แท้จริงของเขา แต่ดูเหมือนดอนนี่จะนึกถึงเพื่อนเขา เย็นวันนั้นเขารีบขับรถไปหาแอนดี้ แอนดี้ได้รู้ข่าวก็รีบขับรถตรงกลับบ้านไปบอกข่าวดีกับเมีย จอยแฟนของเขาที่เป็นครูสอนเปียโน ทั้งคู่นั้นอยากจะมีลูกกันมานานแล้ว แต่ดูเหมือนเครื่องจะไม่ฟิตสตาร์ทไม่ติดสักที แอนดี้ก็มาบอกเมียของเขาว่า ตอนนี้มีเด็กความจำเสื่อมถูกส่งมาที่ศูนย์ ดอนนี่ถามเราว่าอยากจะช่วยดูแลเด็กคนนี้ไหม จนกว่าจะได้เจอพ่อและแม่ที่แท้จริงของเขา จอยก็ตอบตกลงเพราะว่าทั้งคู่เป็นคนดีสีอเมริกา ไม่นานหลังจากนั้นดอนนี่ก็พาแดริลมาส่ง และก็ได้พบกับจอยและแอนดี้ ดูเหมือนว่าทั้งคู่จะมีความสุขมาก เพราะว่าจอยนั้นมีความเป็นแม่อยู่เต็มตัว เช้าวันต่อมาจอยตื่นขึ้นมาทำอาหารเช้า ก็จะได้พบกับไอเด็กทะเล้นข้างบ้านคนนี้ที่มีชื่อว่าไอเทอร์เทิลเพื่อความสะดวกผมก็ขอเรียกมันว่าไอเต่า ไอเต่าเป็นเด็กที่กวนส้นตีนใช้ได้ มันได้ข่าวว่าทั้งคู่นั้นได้รับเลี้ยงเด็กคนหนึ่งมา แล้วก็อยากจะมาเป็นเพื่อน จอยก็สั่งไอเต่าว่าห้ามไปถามเขาเรื่องความจำเสื่อมแล้วจะได้ไหม มันก็บอกว่าผมสัญญาเลยครับว่าผมจะไม่ถาม แต่เผลอแป๊บเดียวได้ออกมาเล่นด้วยกันมันก็ถามยับ ด้วยความอยากรู้อยากเห็นของเด็ก แดริลก็บอกว่าหมอบอกว่าความทรงจำของเขานั้นหายไปบางส่วน ไม่รู้ว่ามันจะกลับมาเมื่อไหร่ จากนั้นไอเต่าก็ชวนแดริลไปเที่ยวที่บ้านของเขา เล่นเกมรถแข่งกันแดริลก็ตื่นเต้นเกิดมากูไม่เคยเห็นเลยเกมอะไรแบบนี้ ไอเต่าก็พยายามเล่นอย่างหนัก แต่ก็ไม่สามารถทำลายสถิติของพี่สาวมันได้สักที แต่ตอนนั้นแดริลก็บอกกูขอลองเล่นบ้าง และเขาก็ต้องทำให้ทั้งสองคนถึงกับอ้าปากค้าง เพราะว่าหนุ่มน้อยแดริลสมอง AI ของเรา เล่นเกมจนทะลุ high score ไปไกล สายตาว่องไวนี่มือบังคับได้ยังไงอย่างกับกินผักบุ้งมาตั้งแต่เกิด แต่ด้วยสมองคอมพิวเตอร์ของเขาทำให้หนุ่มน้อยแดริลเป็นคนพูดและคิดอะไรตรงๆ อยากรู้อะไรก็ถามจนบางครั้งเหมือนจะไม่มีมารยาท วันต่อมาจอยก็ไปส่งเขาที่โรงเรียน วันนี้อาจารย์วิชาเลขก็ขอให้นักเรียนนั้นสลับกันตรวจคำตอบ ไอแดริลได้กระดาษคำตอบของไอเต่ามาก็ใส่ยับ อาจารย์เห็นก็บอกช้าก่อนไอ้หนู กูยังไม่เฉลยเลยมึงรู้ได้ยังไงว่าข้อไหนมันถูก แดริวก็บอกรู้สิครับแค่นี้ง่ายจะตายอาจารย์เอาไปดูก็ถึงกับอึ้งแดกไปอีกหนึ่งคนกลับมาบ้านวันนั้นแอนดี้ก็พยายามสอนเขาตีเบสบอลตีลูกแรกแดริวก็ดูเหมือนจะยังตีไม่ได้เพราะว่าถึงแม้สมองของเขาจะเป็น AI แต่ร่างกายส่วนอื่นนั้นก็เป็นมนุษย์แอนดี้จึงมาสอนเขาจัดระเบียบร่างกายจากนั้นโยนบอลลูกที่2ไปแดริวก็หวดโดนเต็มๆแอนดี้ก็ถึงกับอึ้งนี่มึงเพิ่งเคยตีครั้งแรกจริงๆใช่ไหมหลังจากนั้นพวกเขาก็ซ้อมกันอีกหลายลูกจนแอนดี้ดีใจเพราะว่าเขาได้ค้นพบดาวดวงใหม่เขาตั้งความหวังว่าแดริวจะมาเป็นอาวุธลับให้กับทีมเขาที่จะมีการแข่งขันเบสบอลเด็กกันทุกเดือนวันต่อมาแอนดี้ก็พาแดริวออกไปช้อปปิ้งระหว่างทางเขาก็แวะกด ATM แต่ดูเหมือนเครื่องก็จะพังเงินก็จะไม่ออกมาเอาอีห่าแล้วแบบนี้กูจะเอาตังค์ที่ไหนไปซื้อของแอนดี้บ่นตอนนั้นแดริวก็บอกไหนดูซิผมอาจจะซ่อมได้เขาก็คีย์รหัสโค้ดนู่นนี่นั่นจนสุดท้ายเงินก็ออกมามีหนำซ้ำแดริวยังใช้ความสามารถของเขาแฮกระบบตู้ ATM ไปเพิ่มเงินในบัญชีตอนแรกแอนดี้มีอยู่ 30,000 แดริวจัดให้เอาไปเลย40กว่าล้านดีนะแอนดี้ไม่เห็นถ้าเห็นแล้วมีหวังเป็นลมแดดหลังจากนั้นพวกเขาก็มาถึงที่การแข่งขันเบสบอลไอ้คู่แข่งของแอนดี้ก็มาขิงเขาใหญ่เพราะว่าพวกของแอนดี้นั้นแพ้พวกเขามา3ปีติดแล้วตอนนั้นไอ้เต่าก็มาบอกแอนดี้ว่าทีมเราไม่มีน้ำแข็งแอนดี้ก็เลยบอกให้น้องเต่านั้นไปบอกกับจอยแต่ตอนที่เต่านั้นเดินกลับมาที่บ้านเขาก็แอบได้ยินจอยและแม่ๆคุยกันว่าแดริวนั้นเป็นเด็กดีแต่เขาดีเกินไปจนเข้าขั้น perfect ซักรีดเสื้อผ้าเองหาข้าวกินเองทุกอย่างจนจอยนั้นไม่ได้ทำอะไรให้กับเขาเลยเธอนั้นอยากจะดูแลแดริวแต่ดูเหมือนเขาจะทำเองหมดทุกอย่างมีลูกดีก็ไม่ชอบอะไรของมึงวะไอ้จอยจากนั้นการแข่งขันก็เริ่มต้นขึ้นทีมของพวกเขานั้นโดนนำออกไปก่อนแต่ตอนนั้นแอนดี้ก็ส่งไพ่ตายของเขาลงมาหนุ่มน้อยแดริวหน้าใหม่ใสบริสุทธิ์แต่ทีมคู่แข่งได้เห็นเขาตีก็ต้องตกกระจายเมื่อหนุ่มน้อยแดริวตีโฮมรันเป็นว่าเล่นอย่าว่าแต่คู่แข่งเลยพ่อแม่มึงก็อ้าปากค้างทำให้แอนดี้นั้นมีความสุขมากแต่ดูเหมือนจอยนั้นจะยิ่งรู้สึกว่าหนุ่มน้อยคนนี้มันเก่งไปหมดทุกอย่างและเธอก็ยิ่งรู้สึกว่าตัวเธอนั้นไม่มีค่าตอนนั้นไอ้เต่าที่สังเกตเห็นก็เลยเดินเข้าไปบอกความลับกับแดริวบอกว่าบางครั้งมึงไม่ต้องทำ perfect ไปหมดทุกอย่างก็ได้นะเพื่อนบางครั้งการเป็นเด็กนั้นก็คือการทำผิดพลาดทำให้พวกเขาโกรธบ้างก็ได้พวกผู้ใหญ่จะได้สั่งสอนพวกเราแบบนั้นจะทำให้พวกเขานั้นรู้สึกมีค่าแดริวก็งงอะไรวะนี่กูปวดหัวแต่เขาก็อยากจะให้จอยมีความสุขแดริวกลับไปลงเล่นอีกครั้งแต่คราวนี้เขากลับตีลูกไม่ได้เลยจนแอนดี้นั้นต้องเปลี่ยนตัวออกแอนดี้ก็โมโหแล้วก็ดุแดริวเขาก็เถียงแล้วก็บอกอย่ามายุ่งกับกูทำให้จอยที่เห็นเหตุการณ์ต้องรีบเข้าไปปลอบหนุ่มน้อยแดริวและดูเหมือนเธอก็จะดีใจที่ได้ทำหน้าที่แม่สักทีและสุดท้ายถึงแม้ไม่มีหนุ่มน้อยแดริวไอเต่าเพื่อนของเขาก็สามารถทำให้ทีมเบสบอลของแอนดี้นั้นชนะมาได้ต่อมาจอยและแดริวก็ได้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นเธอได้สอนให้แดริวนั้นเล่นเปียโนแต่สอนไปแป๊บเดียวมึงเล่นเป็นผีโมซาร์ทเข้าสิงเลยมึงเล่นเอาจอยทึ่งกับความสามารถของเด็กหนุ่มคนนี้ไม่รู้จักจบจากสิ้นแต่แล้ววันต่อมาดูเหมือนจะมีเจ้าหน้าที่จากศูนย์รับเลี้ยงเด็กมาบอกจอยกับแอนดี้ว่าตอนนี้ได้เจอพ่อและแม่ของแดริวแล้วถึงแม้ทั้งคู่จะเสียใจที่แดริวจะต้องจากไป แต่ดูเหมือนทั้งคู่ก็จะทำใจไว้แล้วแดริลเองก็ดูเหมือนจะเริ่มชอบจอยกับแอนดี้และจริงๆในใจเขาก็ไม่ได้อยากจากไปเหมือนกัน วันต่อมาแอนดี้ก็ได้พบกับเจฟฟี่และอเลนทั้งคู่บอกว่าเขาเป็นพ่อแม่ของแดริลและมารับตัวแดริลให้เขาไปเก็บของ ตอนนั้นแดริลก็บอกกับจอยว่าเขาอยากจะบอกลาไอ้เต่าเพื่อนของเขาก่อน แต่ดูเหมือนตอนนี้ไอ้เต่ามันจะเสียใจ ที่เพื่อนรักของเขาจะต้องจากไป จนทำใจที่จะมาบอกลาเขาไม่ได้ จากนั้นจอยและแอนดี้ก็มาส่งแดริลขึ้นรถพวกเขาจากลากันด้วยความเศร้า สีหน้าท่าทางของหนุ่มน้อยแดริลก็ดูเหมือนจะเศร้าสร้อยเหมือนกัน จากนั้นเจฟฟี่และอเลนก็พาเขาไปขึ้นเครื่องบินส่วนตัว แดริลก็ตื่นเต้นที่เขาจะได้นั่งเครื่องบินครั้งแรก เขาก็ถามเจฟฟี่ว่าเขาไปคุยกับนักบินได้ไหม เจฟฟี่ก็บอกว่าได้เลยอยากรู้อะไรก็ไปถามเอาเอง และถึงตอนนี้เราก็จะได้รู้ความจริงว่าเจฟฟี่และอเลนนั้นไม่ใช่พ่อแม่ของเขา เจฟฟี่นั้นแท้จริงเป็นด็อกเตอร์คนใหม่ที่มาดูแลโปรเจกต์นี้ต่อจากคนเก่าที่ตายไป ส่วนสาวอเลนนั้นเป็นผู้ช่วย เจฟฟี่ตื่นเต้นที่ได้เห็นพัฒนาการของแดริล เขาคิดว่าการที่ด็อกเตอร์มูลิแกนคนเก่าได้ลักพาตัวแดริลออกมานั้น อาจจะเป็นความผิดพลาดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขาก็ได้ เพราะว่าตอนนี้ระบบการเรียนรู้สมอง AI ของแดริลดูเหมือนจะได้เรียนรู้ความรู้สึกของมนุษย์นี่อาจจะเป็นการพัฒนาครั้งยิ่งใหญ่ ตอนนั้นหนุ่มน้อยแดริลก็ไปถามกัปตันเกี่ยวกับการบังคับเครื่องบิน เขาเรียนรู้แป๊บเดียวก็จำได้หมด ถึงขนาดแก้ไขข้อผิดพลาดของกัปตันได้ กัปตันก็อึ้งแดกไปอีกคนตามระเบียบ ตอนนั้นแดริลเดินกลับมาก็ได้ยินที่ทั้งสองคนนั้นคุยกัน และดูเหมือนว่าเขาก็จะรู้แล้วว่าทั้งสองคนนั้นไม่ใช่พ่อแม่ที่แท้จริงของเขา สุดท้ายเขาก็ถูกนำตัวกลับมาที่ห้องวิจัยของกองทัพ ดรเจฟฟี่และอเลนก็ได้ทำการสแกนร่างกาย และได้เห็นว่าดรมูลิแกนก่อนที่จะลักพาตัวแดริลไป เขาได้ปิดวงจรบางส่วนในสมองของแดริลจนทำให้ความทรงจำของเขานั้นมันหายไป สุดท้ายดรเจฟฟี่ก็ทำการซ่อมสมองของแดริลจนเขาสามารถกลับมาจำได้หมดทุกอย่าง ชื่อของแดริลนั้นย่อมาจาก Data Analysis Robot Youth Life Form จากนั้นทั้งคู่ก็ทำการศึกษาพัฒนาการของแดริลว่าทำไมเขาถึงเริ่มแสดงพฤติกรรมที่เหมือนจะมีความรู้สึกเหมือนมนุษย์ ดรเจฟฟี่นั้นตื่นเต้นมาก ผิดกับอีสาวเอเลนที่ยังมองหนุ่มน้อยคนนี้เป็นแค่คอมพิวเตอร์ ต่อมาพวกเขาก็จับแดริลจะไปผ่าสมองดู แต่ตอนนั้นระบบของแดริลก็แสดงความออกซึ่งความกลัว ซึ่งหุ่นยนต์ไม่น่าจะกลัวได้ ดรเจฟฟี่เห็นดังนั้นจึงสั่งยกเลิกการผ่าตัด วันต่อมาเขาได้ไปรายงานกับคนของกองทัพ แต่พวกทหารกลับไม่ตื่นเต้นกับพัฒนาการของแดริล พวกทหารมันสั่งให้แยกแดริลเป็นเศษเหล็ก และเอาสมองจักรกลไปสร้างหุ่นยนต์ทำลายล้างมาให้กองทัพจะดีกว่า คืนนั้นด็อกเตอร์ก็เดินกลับมาคุยกับแดริล แดริลก็บอกว่าเขาคิดถึงครอบครัวของเขา ด็อกเตอร์จึงอยากจะให้เขาได้เจอกับครอบครัวเป็นครั้งสุดท้าย วันรุ่งขึ้นเขาจึงไปรับจอยแอนดี้และก็ไอเต่ามา พวกเขาก็งงว่าพาพวกกูมาที่กองทัพทำไม และที่นั่นเองด็อกเตอร์เจฟฟี่ก็ได้บอกความจริง ว่าจริงๆแล้วแดริลนั้นคืออะไร เขาเป็นเด็กที่ถูกสร้างขึ้นในห้องแลบแต่มีสมองที่ฝังชิปคอมพิวเตอร์ทำให้เขาเหมือนกับเป็น AI ที่มีร่างกายเป็นมนุษย์ ตอนแรกพวกเขาก็ไม่อยากจะเชื่อ แต่พอไอเต่าได้ลองพิมพ์คุยกับแดริลผ่านหน้าจอคอมพิวเตอร์ ก็ได้รู้ว่านั่นคือแดริลจริงๆ จากนั้นด็อกเตอร์ก็พาทั้งหมดไปเจอกับแดริลอีกครั้ง ถึงแม้จอยไม่อยากจะเชื่อว่าเขาเป็นหุ่นยนต์ เพราะว่าการแสดงออกของแดริลนั้นพวกเขาสัมผัสได้ถึงความรัก และความคิดถึงที่แดริลนั้นมีให้ เมื่อด็อกเตอร์เห็นดังนั้นพวกเขาจึงวางแผนกันอย่างลับๆ ที่จะพาตัวแดริลหนีออกไปจากที่นี่ คืนวันนั้นด็อกเตอร์พยายามขอร้องพวกทหาร ให้ปล่อยตัวแดริลไป แต่พวกทหารก็ไม่สนใจเรื่องความรู้สึกคำนึงแต่ผลประโยชน์ของกองทัพและสั่งขั้นเด็ดขาดให้ทำลายตัวแดริลด็อกเตอร์จึงจำใจที่จะแยกชิ้นส่วนของเขา เขาเสียใจมากเมื่อทำลายแดริลเสร็จและรีบขับรถออกไปจากฐานทัพแต่แล้วตอนนั้นไอ้นายพลก็จับได้ว่าแท้จริงแล้วแดริลไม่ได้ถูกทำลายด็อกเตอร์เจฟฟี่แอบพาเขาแอบอยู่ที่ใต้เบาะและขับรถหนีออกมาจากกองทัพเมื่อไอ้นายพลรู้ก็สั่งให้คนนั้นออกไล่ล่าจับตัวทั้งสองคนนั้นกลับมาทั้งคู่ก็ขับรถหนีไปบนไฮเวย์แดริลบอกด็อกเตอร์มึงขับช้ามาเดี๋ยวกูขับเองหนุ่มน้อยแดริลสมอง AI ก็โหลดชุดความสามารถมาจากพี่ดอนโทเลโตขับรถตะแคงจนสามารถหนีรอดตำรวจทหารมาได้เขาแอบไปสลับรถกับรถของชาวบ้านที่จอดอยู่และก็ขับรถหนีต่อมาด็อกเตอร์เจฟฟี่ตั้งใจที่จะมุ่งตรงไปที่ฐานทัพอากาศเพื่อจะหาทางขโมยเครื่องบินให้แดริลนั้นบินกลับไปแต่ระหว่างทางพวกเขาก็ได้เจอกับด่านตำรวจพวกเขาพยายามขับฝ่าด่านแต่สุดท้ายด็อกเตอร์ก็ถูกยิงตอนนั้นทหารก็สั่งจับตายไอ้นายพลไม่สนใจแล้วว่าทั้งสองคนนั้นจะอยู่หรือเป็นให้ทำลายทั้งคู่ทิ้งซะก่อนที่ข่าวนี้จะหลุดออกไปถึงหูนักข่าวก่อนที่ด็อกเตอร์เจฟฟี่จะตายจากไปก็ได้สั่งเสียกับแดริลว่าให้เขาจำไว้เสมอว่าเขาไม่ใช่หุ่นยนต์เขานั้นเป็นมนุษย์จริงๆสุดท้ายด็อกเตอร์เจฟฟี่ก็ตายคาตักของแดริลแดริลก็แอบมาที่ฐานทัพอากาศด้วยตัวของเขาเองเขาเข้าไปและแอบแฮกเข้าระบบเตือนภัยเปิดสัญญาณไฟไหม้เพื่อก่อความวุ่นวายแดริลได้อาศัยจังหวะชุลมุนแอบเข้าไปในห้องเก็บเครื่องบินสุดไฮเทคอย่างแบล็คเบิร์ดเครื่องบินเจ็ตที่เร็วที่สุดในโลกในขณะนั้นแต่ก็ไม่มีปัญหาสำหรับสมอง AI อย่างแดริลเขาขโมยแบล็คเบิร์ดและใส่พิกัดที่บ้านของเขาทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าทางกองทัพบอกว่าพวกเขาไม่มีทางเลือกนอกจากจะต้องสั่งระเบิดเครื่องบินลำนั้นทิ้งไปพร้อมกับหุ่นยนต์น้อยแดริลตอนนั้นแดริลก็แฮกเข้าระบบวิทยุสื่อสารติดต่อไปยังไอเต่าเพื่อนของเขาโดยที่กองทัพไม่สามารถจะดักฟังได้สุดท้ายก่อนที่กองทัพจะสั่งระเบิดเครื่องบินทิ้งแดริลก็ได้ดีดตัวออกจากเครื่องบินเขามาถึงที่แถวบ้านแต่ก็พลาดตกลงไปในบึงทำให้เขาจมสู่ก้นทะเลสาบไอเต่าและพี่สาวก็ได้ขับจักรยานมาที่นัดพบและก็สังเกตเห็นร่มชูชีพไอเต่าเลยรีบโดดลงไปช่วยพวกเขาได้ขอความช่วยเหลือและรีบพาตัวแดริลไปส่งที่โรงพยาบาลแต่ดูเหมือนมันจะสายเกินไปซะแล้วหนุ่มน้อยแดริลได้ตายจากพวกเขาไปพวกครอบครัวก็เสียใจแต่ไอเต่าก็ทำใจไม่ได้บอกว่าแดริลต้องไม่ตายสมองเขาเป็นหุ่นยนต์ถ้าสมองยังไม่ตายก็ยังมีความหวังอยู่และแล้วตอนนั้นเราก็จะเห็นว่าด็อกเตอร์อเลนผู้ช่วยของด็อกเตอร์เจฟฟี่ได้แอบมาที่โรงพยาบาลพร้อมกับอุปกรณ์เธอได้ช่วยกู้สมองของแดริลอีกครั้งสุดท้ายแดริลก็ได้ฟื้นขึ้นและรีบวิ่งกลับไปที่บ้านและได้เจอกับไอเต่าและครอบครัวของเขาและดูเหมือนพวกเขาก็จะได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไปและหนังเรื่องแดริลก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเก่าจากปี 1985 อย่างเรื่องแดริลที่ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไปถึง 6.2 คะแนนถึงหนังจะเก่าแต่ก็นับว่าทันสมัยทีเดียวเพราะในยุคสมัยนี้ก็คงไม่มีอะไรมาแรงไปกว่า AI ที่เรายังจินตนาการไม่ได้เลยว่ามันจะเปลี่ยนโลกเราไปขนาดไหนอีกหน่อยอาจจะมีหุ่นยนต์แบบหนูน้อยแดริลออกมาวิ่งเต็มเมืองก็เป็นได้ถึงเวลานั้นกูจะทำมาหาแดกอะไรได้ก็ยังไม่รู้แล้วเพื่อนๆล่ะครับถ้าอีกหน่อยมีหุ่นยนต์สมอง AI แบบหนูน้อยแดริลคิดว่าโลกนี้มันจะเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนถ้าชอบหนังเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือจะ donate เป็นกำลังใจในภายภาคหน้าก็สแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ได้เลยแล้วกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไป สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ
นอนแนกาเรกันตาตานิฮาเมตามิกะระกายอารนิหัง มีสันโตมีโหสาเก่าริกันดาดอมีโฮมีฮอมีเฮสตังมีกังสาตาโรฮาวมีรังระเกตาตังโรฮาการังเมตายตาสับเกตาเตโรกาเมกาเตกาตาระกา